สวัสดีครับ นี่เราก็จะมา รีวิวเสาต้นใหม่ของผมนะฮะ ย่าน245เป็นเสาสไลด์ ส่วนอีกเสาหนึ่งเป็นเสาสปริงผม มันจะสั้นแค่นี้ แต่ตัวนี้เป็นเสาสไลด์ ข้อดีของมันคือ รับสัญญาณได้ไกลนะครับ ไกลมากๆด้วย นี่ดู นะฮะ วันนี้ กดขึ้นเข้า ผม ส่วนข้อเสียของมันเนี่ย เวลาใช้เนี่ยทุกครั้ง จะต้องยืดเสาออกนะครับ ต้องยืดเสาออกทุกครั้งนะฮะ ไม่ยืดไม่ได้นะครับมันจะไม่เสถียร มันจะพาเครื่องเราเสีย นี่คือข้อเสียของมันนะฮะ ส่วนข้อดีนี่รับสัญญาณได้ไกล แต่เวลาพกพาเนี่ยมันก็จะทิ่มหลังหน่อย ไม่เหมือนเสาสปริง เสาสปริงเราจะให้ตัวได้ยืดหดได้ แต่กำลังส่งเนี่ยมันก็ จะสั้นกว่า อย่างเงี้ยไปกิโลเลยสบายๆนะครับ เข้าเว้นอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบรีวิวเสาสไลด์เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ตาจะปิดแล้วง่วงนอน